ว้าวทุกคนไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน,น้องกับออล่าตุ๊กตาผีสีขาวที่จะเกาะอยู่บนหัวไหลของเราบอกเลยว่ามันน่ารักมากๆไม่มีไม่ได้แล้ววันนี้เขาเพิ่มสตอ็อกขึ้นมานิดนึงค่ะคือ1,200ชิ้นแน,น,นะนํานะคะก่อนที่จะเข้ามาเล่นแบบนี้เช็คของก่อนนะคะว่าเหลือกี่ชิ้นเด้อเข้า <c oughs> แมบตามพี่แป้นมาเลยคะ่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าต้องทํายังไงซึ่งให้ ะะจับไอหุ่นนี่ไว้ให้ดีๆนะคะก่อนหน้านี้เขาแจกของมาเยอะมากๆผี่แปลงทําคลิปลงทุกวันเลยใครมาดูบ่อยๆน่าจะรู้นะคะแล้ววิธีการทําก็คือให้น้องๆเดินลงมาตรงนี้ได้เลย ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นหมู่บ้านข้างน,น้าใช่ไหมสําหรับมือใหม่ก็ทําได้เหมือนกันค่ะเพราะหาน้องๆฟาร์มไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะเขาจะรีเซ็ตลูกอมค่ะน้องๆเมื่อเรากดเปิดประตูนะคะเขาจะโยนแคนดี้มาให้เราเราจะต้องเก็บแคนดี้ของเขานะคะเมื่อเขาโยนมานะคะน้องๆซึ่งจะบอกเลยว่าถ้าเราเก็บผ้าไปโดนก้อนหินเราจะเจ็บนะคะน้องๆหากเราเจ็บมากๆเราก็จะตายนั่นเองซึ่งบางทีเนี่ยประตูเนี่ยไอหลังมันจะชอบแย่งเปิดนะคะน้องๆมันอาจจะยากนิดนึงนะคะใครเล่นในโทรศัพท์อาจจะเดินช้าค่ะเมื่อน้องเก็บได้750ลูกอมแล้วนะคะให้น้องกดรีเซตตัว ได้เลยนะคะกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะน้องๆแล้วให้น้องมาคลิกตรงนี้ค่ะแล้วน,น้องก็กดดูของว่าเอ้ยของเหลือเท่าไหร่แล้วก็รีบมารับเลยขอย้ํานะคะของชิ้นนี้มาเวลา7จ็ดโมงเช้าเท่านั้นฟาร์มก่อนไม่ได้นะคะเขาจะรีแคนดี้ของนุกน้องค่ะตอน7จ็ดโมงมาทําด้วย